สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านครับ คลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้านะครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยครับสำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็จัดกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี ครับหมายเลข สามสิบสาม นะครับเริ่มถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลาเที่ยง สิบห้า นาทีเช่นเคยนะครับก่อนที่จะไปให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักก่อนนะครับพักยก สองสี่ นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัติครับฝากถอนโอนไวนะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากาอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบางทุนครับขั้นต่ำสิบบาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้นะครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ แอท พี เค สองสี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยก สองสี่ เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับสำหรับ แอท พี เค สองสี่ นะครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งเลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเพชรแสนคมพักยก เจ็ดเจ็ด นะครับต่อน้ำหนักสองปอนด์ครับให้กับประกาศศึกแก้วสำริดนะครับในพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ครับมาดูกันที่มุมแดงครับเพชรแสนคมพักยก เจ็ดเจ็ด ครับหรือว่าเพชรแสนคมเดอะเบสมวยไทยนะครับยี่สิบสาม ปีจากจังหวัดบึงกาฬครับ ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยอาวุธครบเครื่องนะครับสำหรับเจ้าเพชรแสนคมนะครับวงนอกเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงนะครับประเภทเดินได้ถอยเป็นนะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็ชนะคะแนนสิงห์หนุ่ยกาแฟโบราณครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นประกาศศึกแก้วสำริดครับยี่สิบสี่ ปีจากจังหวัดพัทลุงนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายครับสำหรับประกาศศึกนะครับเป็นมวยซ้ายอาวุธครบเครื่องนะครับเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับประเภทเตะหนักต่อยแรงนะครับหมัดศอกคมนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเก่าเกมเลยนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแก้วสำริดนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะน็อกยกที่สี่ครับเสาห้าท่าแซยาสัตว์นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็มีการต่อน้ำหนักให้กันสองปอนด์นะครับฐานะของเพชรแสนคมนี่ต่อน้ำหนักให้สองปอนด์เลยนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดกับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ ก็ซ้ายกับขวานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับประกาศศึกนี่เป็นมวยซ้ายนะครับเพชรแสนคมนี่เป็นมวยขวานะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของเพชรแสนคมพักยกเจ็ดเจ็ดครับหรือว่าเพชรแสนคมเดอะเบสมวยไทยนะครับมองว่าสภาพร่างกายในช่วงหลังดูสดกว่านะครับมีนอกมีในประเภทขวางเสียบขวางและแทงนะครับทีต่อทีดูหลากหลายกว่านะครับตัวต้นก็ระวังหมัดระวังศอกของประกาศศึกหน่อยนะครับทำให้พลาดโดนนับโดนน็อกไปก่อนนะครับไปปลายผมมองว่าการยืนระยะนะครับหลักเตรียมนะครับดูครบเครื่องกว่านะครับออกชอบไปที่เพชรแสนคมปักยกเจ็ดเจ็ดนะครับจะเอาชนะประกาศศึกแก้วสำริดไปได้นะครับสองปอนด์ไม่น่าจะมีผลครับออกชอบไปที่เพชรแสนคมพักยกเจ็ดเจ็ดนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สองของรายการครับชิงแชมป์ว่างหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ครับของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับพบกับก้าวประตักซินบีมวยไทยครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครับมาดูกันที่มุมแดงครับสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังครับหรือว่าเจ้าสิงห์โดมทองโชคทวีออยนะครับยี่สิบสามปีจากจังหวัดปัตตานีครับ ก็เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับสำหรับสิงห์โดมทองนะครับวงนอกก็เตะขวาต่อยขวานะครับอาวุธหนักแรงครับระยะประชิดหมัดศอกอันตรายเลยนะครับอาวุธหลากหลายนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่นกยีนลาดกระบังนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะน็อกยกที่สามครับอิทธิพลสิงห์มาวินครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นก้าวประตักซินบีมวยไทยครับหรือว่าเดิมๆก็คือเพชรทวีสอพงษ์อมรนะครับยี่สิบสี่ปีจากจังหวัดสงขลานะครับ ก็เป็นมวยเข่านะครับประเภทเปิดเกมนะครับขวางหน้าป้ายหน้าดันแทงนะครับมีศอกสลับนะครับแรงปลายแข็งแกร่งเลยนะครับสำหรับธนาของก้าวประตักหรือว่าเพชรทวีนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยซินบีมวยไทยครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็ชนะน็อกยกที่สองครับไพโรจน์น้อยศรีสุยันโยธินนะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นคู่มวยแก้มือล้างตานะก็เป็นทางด้านของสิงห์ร่มทองนะครับที่เคยพลิกเอาชนะมาได้ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้เลยนะครับวันนี้ก็ยกมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่างหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยด้วยนะครับ แต่ว่าทั้งคู่นี้ก็จะชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เท่ากันนะครับก็มวยฝีมือกับมวยเข่านะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่มวยที่เคยชนะมานะออกชอบไปที่สิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังครับหรือว่าสิงห์โดมทองโชคทวีออยนะครับมองว่าจังหวะฝีมือวงนอกดีกว่านะครับต้นๆมีเตะขาต่อยหมัดนะครับระยะประชิดมีศอกอันตรายมากนะครับที่ต่อที่อาวุธดูจัดจ้านกว่านะครับช่วงหลังก็ถือว่าฟอร์มเริ่มดีขึ้นนะครับอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นอกมั่นใจด้วยนะสำหรับธนาของสิงห์โดมทองนะครับและที่สำคัญเคยเอาชนะมานะครับออกชอบไปที่สิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับวันนี้จะเอาชนะธนาของก้าวประตักซินบีมวยไทยครับหรือว่าเพชรทวีสอพงษ์อมรย้ำแค้นได้นะครับสำหรับคู่รองของรายการนะครับออกชอบไปที่สิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สามครับเป็นคู่เอกนำรายการครับวัชรพลสิงห์มาวินนะครับพบกับเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับวัชรพลสิงห์มาวินครับยี่สิบปีจากจังหวัดสงขลานะครับตัวนี้ก็เป็นมวยเข่านะสำหรับวัชรพลนะครับเปิดเกมปั้มตีนะครับประเภทเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหัวคอล็อกคอเหนียวแน่นเลยนะครับเป็นมวยเข่าปวดใหญ่ปลายแรงนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์มาวินครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็ชนะคะแนนเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับคู่ชกในวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับหรือว่าเหนือเพชรสิทธิ์ลมหนาวนะครับยี่สิบห้าปีจากจังหวัดเชียงใหม่ครับ ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับสลับเหนือเพชรนะครับเป็นมวยขวานะครับวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับอาวุธหนักแรงนะครับหมัดศอกคมนะครับหลักเหลี่ยมดีเก่าเกมเลยนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับภายใต้การดูแลของเฮตีทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนครับให้กับวัชรพลสิงห์มาวินนะครับผู้ชกในวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นคู่มวยแก้มือล้างตานะก็เป็นทางด้านของวัชรพลนะครับที่เคยเอาชนะมาในไฟล่าสุดอะนะครับก็ต้องวัดกันที่นอกกับในนะสำหรับมวยคู่นี้นะครับจังหวะฝีมือวงนอกนะครับหลักเหลี่ยมลูกเก๋าเนี่ยก็ต้องอยู่ที่มุมน้ำเงินนะครับเหนือเพชรนะครับประเภทรุ่นน้องเขาในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับได้หนุ่มได้สดได้ใหญ่นะครับก็ต้องอยู่ที่ทางด้านของวัชรพลนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับแก้มือล้างตาครับเบื้องต้นเนี่ยผมออกชอบไปที่ทางด้านของวัชรพลสิงห์มาวินนะครับที่ตอนที่ได้ท้ายมองว่าสภาพร่างกายดูสดกว่านะครับเดินปั้มเดินตีนะครับโดยเฉพาะเข่าในดูแข็งแกร่งแข็งแรงกว่านะครับจังหวะฝีมือวงนอกอาจจะเป็นรองนะครับแต่ว่ามองไปที่ท้ายๆเลยนะครับเดินบทเดินเบียดเดินชนนะครับความใหญ่นะครับไปปลายผมมองว่าวันนี้น่าจะเบียดแซงเอาชนะได้นะครับออกชอบไปที่ลูกสดครับออกชอบไปที่วัชรพลสิงห์มาวินนะครับใหญ่กว่าสดกว่านะครับจะเอาชนะรุ่นพี่อย่างเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้าย้ำแค้นได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่วัชรพลสิงห์มาวินนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สี่ครับเป็นคู่ปิดท้ายรายการครับเทวลิต ที เค พี ยิมนะครับพบกับเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับเทวลิต ที เค พี ยิมนะครับนักชกจากจังหวัดสงขลานะครับก็เป็นมวยเข่านะครับสำหรับฐานะของเทวลิตนะครับเป็นมวยเข่าอาชีพเลยนะครับเปิดเกมครับหัวคอล็อกคอนะครับล็อกลัดมัดตีครับประเภทมวยเข่าปอดใหญ่ปลายแรงนะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็แพ้คะแนนครับให้กับเสือจันช้างมหาลาภนะครับที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับส่วนคู่ชกนะครับเป็นเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยฝีมือนะครับเป็นมวยขวานะครับวงนอกเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทงนะครับอาวุธหลากหลายครบเครื่องเลยนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้นะครับก็ชนะคะแนนเพชรศรีนินไทเกอร์มวยไทยครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็มวยฝีมือกับมวยเข่าอีกคู่หนึ่งเลยนะครับประเภทจังหวะฝีมือครับก็ต้องอยู่ที่มุมน้ำเงินครับเจ้าเดชอนันต์นะครับประเภทมวยเข่าเปิดเกมชวนทะเลาะนะครับก็ต้องอยู่ที่มุมแดงครับฐานะของเทวลิตนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับชอบไปที่มวยฝีมือนะเตะขวาต่อยขวานะครับต้นๆนี้ไปก่อนแน่นอนนะครับ ตามข้อมูลที่มีนี่เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สอสมหมายด้วยนะครับการบำรุงการฟิตซ้อมเนี่ยผมมองว่าดูดีกว่านะครับออกชอบไปที่เดชอนันต์วอเวียงสะนะครับหลากหลายกว่านะครับจะเอาชนะทางด้านของเทวลิต ที เค พี ยิมไปได้นะครับคู่ปิดท้ายรายการนะครับออกชอบไปที่เดชอนันต์นะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆครับชอบที่สุดในรายการครับออกชอบไปที่คู่เอกนำรายการนะครับออกชอบไปที่วัชรพลสิงห์มาวินนะครับเคยเอาชนะมานะครับทีต่อทีโดนต่อโดนนะครับดูสภาพร่างกายดูแข็งแรงกว่านะครับโดยเฉพาะวงในครับตีต่อทีได้ท้ายนะครับการยืนระยะนะครับถ้าต้นโหดผมมองว่าดูดีกว่านะครับไปปลายน่าจะเบียดเอาชนะได้นะครับชอบที่สุดในรายการครับออกชอบไปที่วัชรพลสิงห์มาวินนะครับจะเอาชนะรุ่นพี่อย่างเหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้าย้ำแค้นได้นะครับสำหรับชอบที่สุดในรายการนะครับออกชอบไปที่วัชรพลสิงห์มาวินนะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง สาม เอช ดี ครับหมายเลข สามสิบสามนะครับเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเที่ยง สิบห้า นาทีเช่นเคยนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้นะครับไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ